สวัสดีครับ
ทำงานเอง
พอ นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเยเกอร์น่ะ
โอเค
ดูครับ เอามาครับ
เด็กอายุ50 ปีทำงานเอง
อืม
ไอ้เก้ยเอา
โอเค อันนี้มาครับ มาครับ
เดี๋ยวนะ
มาเร็วๆนั่นแหละ
มันพูดไม่ออก
ยังไม่นี่ตรงนี้ฝั่งนี้
ไหน
นี่
ตรงนั้นเหรอ
ต้องใส่ถุงเท้าเพื่ออะไรครับ กันอะไร
กัน เรียน
โอเค
ปากอะไรแบบเนี้ย
โอเค
น้ำอะไรแบบเนี้ย
โอเค ครับโอ้เดี๋ยวเขาทำงานครับ โอ้
ขูดดิน
ดูครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวพี่โปเบลเสียงรอก่อน
เอาอะไรนะ
แป๊บนึง
ไม่เอาไม่เอาอันนั้นไม่เอา
ทำไม
มันไม่ใช่งานเด็กนี่งานเด็กอันนี้มาเร็ว่ๆ
เพื อนพี่โปฉี่กันนะ
นี่ครับ เคยทำ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โน่นครับกองนะ
ขูดนะพี่โปทำงานก่อน ฉี่ก่อนนะพี่บอยนะให้พี่โปทำซะดีๆ
นี่ โอเคนี่ครับตัดหญ้า ด้านหลังมา
พร้อม มือพร้อม5 4 3 2 1 0
ไม่ใช่ครับทำตรงนี้
ไหน
เดี๋ยว
เอาหนึ่ง
ถ่ายมือเดียวอีกต่างหากครับ
แป๊บนึงนะให้โปขยับที่ก่อน
นี่ทางนี้ นี่ด้วย
โอเค มาพี่โปดึงไม่ใส่ถุงมือก็ดีนะทำไมเธอไม่ใส่ถุงมือ
นี่ครับเพื่อนๆ พี่ปาดึงดึง
ค่อยใส่ตัวนี้เลยฝาก
นี่ครับ พี่ปา
ดึงนะ
พอ เก่งมากโอ้โห พอแล้วพอแล้วแล้วไปเอามาอีกเอามาอีกตรงนั้นพอแล้วเอาไว้ตรงนั้นแหละ ไว้ให้หญ้ามันแห้ง
ตรงนี้นะ โอเค
โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้เขาช่วยงานแม่เขาได้ครับหนึ่ง
ช่วยงานยายก็ได้นะ
ไม่ต้องดูการ์ตูนเลยเนาะ
ช่วยงานเก้ย
อ๋อนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้นกะเพราหอมเอาไว้ไปผัดกะเพราอันนี้เป็นต้นกะเพราไปดมสิไปดมหอมนะ
เดี๋ยว
หอมนะ
จะดมให้ดู พี่โปเคยดมมาแล้วโอ้โหหอมมาก
เอาไหมทำไหมจะทำให้กิน แต่เดี๋ยวต้องไปดูสูตรก่อนนะ ไปดู YouTube ก่อนนะทำกับข้าวไม่เป็น
ฉันไม่กิน กินไม่เป็น ไม่เคยกิน
เอาไหม
ไม่ชอบกิน
หนูครับ พอแล้วเอาไว้ตรงนี้แหละ
โอเคนะ
หนูไปไว้ตรง ขูดตรงยายเก้ยมาอีก นี่ครับ โอ้
เฮ้ย
เอาคุณมาครับ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆดูพี่เปาครับ โอ้ขยันขันแข็งครับฝากกดติดตามเลยครับ ฝากกดติดตามเลยครับปิดคลิปก่อนครับเดี๋ยวถ่ายใหม่
ช่องเบบีเปาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนขอลาตัวไปทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายทำงานเหนื่อยเจ๊
บายบาย
เพื่อนๆกดติดตามมาช่วยพี่เปาด้วยนะครับ
บายบาย สวัสดี ครับเอาโบกมือบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย
บายบาย